เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Minecraft เอาชีวิตรอดครับ เอ้ยเอามาปุ๊บเที่ยงคืนเลยเหรอเอ้ยไม่ใช่มาปุ๊บจะค่ำแล้วเหรอเฮ้ย วันนี้เราก็จะมาทำอะไรก็วันนี้เราจะมาทำ โล่กันดีไหมเอ้ยทำโล่เฮ้ยเดี๋ยว น้องวัวทำไมออกไปได้ เดี๋ยวเฮ้ยมันออกไปได้ไงอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะต้องล่อมันกลับมาเดี๋ยวมีข้าวไหมในนี้เอ้ยมีอยู่โอเคเดี๋ยวเอาข้าวก่อนเราค่อยไปนอนแล้วตื่นเช้ามาเราจะมาทำโล่กันเลยนะครับ นี่มาเนี่ยเอ้ยออกไปได้ไงวะนี่ เฮ้ยเผยแป๊บเดียวออกไปได้ซะละอ๋อแหละปักใส่มา โมโอเคมากินไปแล้วผสมพันธุ์กันเลยนะ ใจเย็นนี่ โอ้โหน้องแกะเราเพียบเลย ไม่เป็นไรเอาไว้แค่นี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราเก็บพืชผลของเราก่อนดีกว่าค่อยนอน เดี๋ยว <laughs> มันจะเสียเวลาในการพรุ่งนี้เดี๋ยวมันเติบโตขึ้นมาอีกเฮ้ยคิดไปได้ไงโอเค ใส่ ว่าหัวไชเท้านี่มันทำอะไรได้วะเนี่ย น่ะปลูกก็ไม่ได้ เพื่อทำอะไรเพื่อ อ่ะนี่แครอทกันแล้วกัน ไม่ให้กินหรอกไม่ให้กินง่ายๆหรอกเอาให้มันสักหน่อย น้องหมูผสมพันธุ์กันซะ <laughs> เดี๋ยว โอเคอ่ะใส่ นี่ข้าวเราโคตรเยอะไม่รู้จะเยอะไปไหนผมว่าเราต้องทำกล่องสมบัติไว้หน้าฟาร์มเราดีไหม เผื่อ มันเนี่ย เดี๋ยวเผื่อมันเยอะเกินไปเนาะโอเคเราทำกล่องสมบัติไว้หน้าฟาร์มเราดีกว่า แล้วเราก็มีโอกาสขยายฟาร์มไปอีกเพราะว่าฟาร์มเราเริ่มโต ไม่ <laughs> ใช่เริ่มโตไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกดูดิ อ่ะปลูกไปก่อนตรงนี้ มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วเก็บสิมันเกิดแล้วเก็บซะโอ้ดูข้าวของเราโคตรเยอะ โอ้ยโอ้โหรวยเฮ้ยรวยเว้ย รวยเพราะข้าวเลยแหละ <laughs> ดูดิโคตรเยอะเลยดูดิ แล้วก็ใส่เดี๋ยว มันนี่ปลูกไม่ได้ใช่ปะ เรามาปลูกแครอทกันก่อนดีกว่าแครอทเราสำคัญมาก ตอนนี้ไม่ค่อยจะมีแครอทกิน <laughs> เป็นคนจนตอนนี้คนจนโอเคนี่ปลูกไปเอา เดี๋ยว ชิบหายละชิบหายละทั้ง เฮ้ยน้ำมันแห้ง <laughs> ชิบหายน้ำมันแห้ง มันจะตายไม่ได้ข้าวเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วใส่ โอ้โหเอาปักทอสข้างในนี่ <laughs> น้ำจะแห้งเลยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นทอสมันรุนแรงที่ฝ่ายนึกว่าแสงอาทิตย์ <laughs> โอ้แค่ทอสนี่แหละ ปักทอสน้ำก็หายแล้ว <laughs> โคตรจะโหด ขออย่ามีซอมบี้นะจ๊ะ ซอมบี้อย่าเพิ่งมานะ ตอนนี้ให้เราปลูกของก่อน ไอ้ปลูกข้าวก่อนนะ เอ้ยโอเค ข้าวรู้สึกว่ามันจะเกิดมาเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บแล้วกัน เด้โอเค ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นมาก็จะทำโล่อะไรดีกว่าเนาะ โล่เห็นน้องบอกว่าทำง่ายๆพี่ทำง่ายๆทำง่ายๆให้มันง่ายจริงเถอะ อ่ะ โอเค โล่ก็ใช้ หนึ่งอัน แค่เนี้ย โคตรง่าย เดี๋ยวนะ มันจะได้ป่าววะ <laughs> กลัวไม่ได้วะนี่จึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเซียนมากตึ๊บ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 เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยอ้าวอ้าวแบบปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราจะรอตอนกลางคืนแล้วเราจะไปทดสอบโล่เราจะสู้กับซอมบี้ตอนกลางคืนดู นี่จิ๊กติ๊กจิ๊กจิ๊กจิ๊กปะดีโหโหด เอ๊ะจะว่าไปเรามีเนื้อแกะนี่แล้วก็ไม้จิ้มฟันเสือไม้จิ้มฟันเราเหลือน้อยเนาะ เดี๋ยวลองคราฟไม้จิ้มฟันสักหน่อยละ ไม้จิ้มฟันจ๋า โอเค โอเค รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงพ่อผมนะพ่อผมเขาเป็นคนพูดดังเขาชอบกวนผมอย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะช่างเขาไป โอเคแล้วก็ทำ เนี่ยมันคืออะไรนะเขาเรียกว่าไม่ใช่นี่ มันคือป้ายธงใช่ปะไอ้ธง เฮ้ยดิธงเราจะมาปักธงไว้หน้าบ้านจะได้รู้ว่านี่เป็นบ้านเรา นี่โอ้โห ธงแบบไม่มีอะไรเลยขาวโพลน <laughs> คือแบบยอมแพ้ <laughs> เดี๋ยวเรามีโล่แล้วอ่ะโอเคมีโล่ไว้ อ่ะผมว่าจะมาคราฟใช่ไหมครับ นี่ กล่องสมบัตินี่ไว้หน้าฟาร์มเราดีกว่าโอเคเผื่อเราได้ทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวพวกขนกงขนแกะ ขนแกะเรามานี่หมดแล้วใช่ไหม โอเคช่างมันอ่ะใส่ไป ผมว่าเราต้อง ทำฟาร์มข้าวอยู่แบบใหญ่พิเศษเลยมั้งโอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิโอ้ยเอาแบบเติบโตมาก ตอนนี้เราก็ มีอ้อยกิน <laughs> อ้อยมันกินได้ปะวะ <laughs> กินได้ก็ของดีนะถ้าเยอะขนาดเนี้ยโอ้โหโอ้โห เอาเดี๋ยวชิบหายแล้ว ใช่ไหมชิบหายไหมอ๋อไม่ชิบหายผมนึกว่าชิบหายแหม นี่แล้วก็ตีแต่ข้างบนนะเราขี้เกียจปลูกใหม่ <laughs> อ่ะเอาไว้อย่างเงี้ยแหละ เราก็จะเอานี้ไปทำกระดาษใช่ปะแล้วก็เอาไปเอา up level ของได้โอเค เอาวางไว้หน้าฟาร์มเนี่ย มันจะได้ดูแบบเจ๋งๆหน่อย ใส่ไป พวกของนี่ใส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 ่เอ้าไม่ใช่จึ๊บจึ๊บจึ๊บปุ๊บปั๊บนี่ผมว่าเราถอนขนแกะสักหน่อยดีกว่าไหม นี่โอ้โห ดูมันตัดแบบได้โหดมากดี เข้าไปเข้าไปเข้าไป โอเค อะไรแกะน้อยแกะใหญ่ถอนหมดนี่ถอนให้หมด <laughs> ถอนให้หมดอย่าให้เหลือโอเค อ่ะแล้วก็จะเอาขนแกะไปทำอะไรได้เยอะแยะเลยเช่น อะไรดีวะ <laughs> คิดไม่ออกเอาไว้แค่นี้ก่อนอ่ะ จะว่าไปดอกไม้นี่ เดี๋ยวเราตอนกลางคืนเนาะเราจะเอาไปสู้กับซอมบี้ดูโลเนี่ยว่ามันจะแบบทนทานขนาดไหนไม่ใช่ว่ากูโดนซอมบี้ตีตายเพราะโล่เนี่ยโอ้โหมึงจะเฮี้ยเกินไปนะ <laughs> โดนซอมบี้ตีตายเพราะโล่อ่ะนี่ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้มันสุ่มปะเนี่ยอ๋อไม่สุ่มไม่สุ่มโอเค รู้สึกว่าถ้าเอาไปคราฟมันคราฟได้ไหม เอ้ยนี่อะไรหญ้าเดี๋ยวเอามาทำไม นี่ แล้วก็เอาไปผสมกับ ขนแกะของเราไม่ใช่ธงของเรานี่ธงของเราก็จะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ดูนะ เดี๋ยว โอเค อ่ะเราไปเอาหญ้ามันเอามาทำไมวะเนี่ยปลูกไป มันจะได้แบบเป็นหญ้าข้าวก็ไม่ใช่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวธงเราอยู่นี่ มันทำอะไรได้ป่าวะ ได้ปะ เฮ้ย โอ้ ธงสีขาวย้อมแดงเฮ้ยเดี๋ยวเท่ป่ะดูดิเท่ป่ะขอดูหน่อย ให้มันได้อย่างนี้หน่อยแม่งจะได้แบบมีสีสันอะไรเขาหน่อยโอ้โหย้อมแดงซะด้วยมาแค่นี้ก่อน โหดูหลังบ้านเราป่าอ้อยเราก็เจริญเติบโตมากโอเคช่างมัน เดี๋ยวเราจะไปขุดเหมืองดีไหมขุดเหมืองหาพวกเพชรอย่างเงี้ยมาทำพวกอุปกรณ์บวกของอ่ะ แล้วก็เรายังไม่มีดาบเพชรแล้วก็ของเพชรแหละ อยากได้เพชรมากอ่ะแต่ไม่รู้จะไปหาไหน ถ้าขุดลงไปเรื่อยๆกลัวแบบตาย <laughs> กลัวตายอีกแล้วครับ <laughs> นี่ครับเราจะเอาโล่ไปเปิดข้างล่างดีกว่านี่เอาไปเล่นข้างล่างดีกว่าโล่ ไปทางไหนดีนะ ก็เพิ่งไปถอนฟันมาก็ปากยังชาอยู่เลย <laughs> คือชาไปครึ่งหน้าเลยตอนนี้ <laughs> แบบเพิ่งถอนมาเมื่อกี้เพิ่งกลับมาเมื่อกี้ โอ้โห แบบ จะชาขนาดนี้ ถ้าชาขนาดนี้นะโอ้โหของเราโคตรเยอะเอามาคือโคตรเสียดาย <laughs> ถ้าตายนะ ถ้าตายก็เสียดายอะถ้าไม่ตายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เฮ้ย นี่เดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนตีเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ยโอเคว่ะโอเคว่ะโล่อะ โอ้โห โอ้โห มา เอ้ยสปาร์ตันเว้ยสปาร์ตันสปาร์ตัน สปาร์ตัน สปาร์ตันเฮ้ยโอเคมาโล่แม่งโหด โคตรโหดเลย โหดโคตร บอกจะมาอีกอย่าเพิ่งใจเย็นเดี๋ยว โอ้ย มา สปาร์ตัน สปาร์ตัน เฮ้ยโหดจริงว่ะโล่อ่ะเฮ้ยมีโล่แล้วอุ่นใจเลยคือแบบกันธนูได้ปะแบบ กันธนูอ่ะเอ้ยน่าจะกันได้มั้ง โอเคเราก็กินก่อน ขอกินก่อนขอกินก่อนเราจะไม่กินเนื้อซอมบี้นะครับเพราะว่า มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นคล้ายๆพิษอ่ะโอเค เฮ้ยรู้สึกทางนี้มีไหมเดี๋ยวมืดๆไงไม่รู้ โอ้โหเหมืองแบบใหญ่เอ้ยโอ้โหนึกว่ามืดโอ้โห ตกใจหมดแม่เดี๋ยวรู้สึกว่าเจอเหล็กเหล็กเก็บเหล็กก่อนตอนนี้ ผมไม่ชอบแพทนี้เท่าไหร่คือเพราะว่าเนี่ยเห็นปะมันโดดเองคือเราควบคุมมันไม่ได้ <laughs> ดูดิดูดิตีๆอยู่เงี้ยแล้วเผลอเดินแล้วมันแบบโดดอ่ะ เฮ้ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยเด้อเฮ้ยอ่ะแล้วหูยลงไปเจอลาวา อ๋อแล้วก็โอ้อ้าว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เราวงลาวาอะไรวะเนี่ยทำไมมี ทอสด้วย ทอสของเราซะด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาตรงนี้ตอนตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ไอ้มาตอนไหนวะ ที่บอกเขาสิโอ้โหกลับมาที่เดิมไอ้บ้าเอ้ย เขาจะบ้า โอ้จะบ้าตาย มากลับมาที่เดิมวะ ทำไมกลับที่เดิมอ่ะเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยตรงนี้เป็นอะไรอ๋อนี่ใช่ตรงนี้นี่เอง เราไปทางนี้ดีกว่า นี่โอ้ยเอาเราลงมาแล้วนี่ ใช่ปะน่ะโอ้โหมันที่เดิมชัดเลย เฮ้ยชีวิตนี้เจอทางตัน โอ้โหกลับมาที่เดิมเฉย โคตรจะเซ็ง เซ็งแบบรัวๆเซ็งโคตรๆเซ็งแบบมากๆ ต้องไปยังไงวะเนี่ยถึงจะเจอแบบพวกไอ้พวกอะไรนะพวกเพชรอะอยากได้เพชรมากตอนเนี้ย เรา อยากมีเพชรอะเฮ้ยอยากมีเพชรกับเขาบ้าง นี่ขอลงไปก่อน ตรงนี้น่าจะมีเพชรนะ จากการคาดเดาแล้วก็มันก็เป็นทางตันครับ <laughs> โอ้ไม่ได้เดาอะไรมามั่วเลย ไม่ใช่ ควรไปทางไหนดีอ่ะคือมันเหมือนจะตันแค่นี้อ่ะ อย่าเพิ่งตันแค่นี้เฮ้ยยังไม่สำรวจหมดเลย <laughs> เดี๋ยวจะตันแค่นี้จริงเหรอ อยากจะมีเพิ่มอ่ะไม่อยากเจอทางตันแค่นี้อ่ะไม่ดีอ่ะไม่ดีไม่เอา เอาเหล็กก่อนตอนนี้ โอ้เหล็กมันมีเยอะมากอ่ะ เนี่ยพอต้องการแล้วแบบไม่ค่อยจะมีหรอกพอต้องการไม่ค่อยจะมีหรอกพอไม่ค่อยต้องการ <laughs> โอ้โหฟาร์มเอาฟาร์มเอาแหม ลงไปทางนี้ดูไหมเนี่ยทางนี้เรายังไม่เคยมาเลยนี่ เฮ้ย เดี๋ยว เราจะได้สปาร์ตันตอนนี้แหละ โอ้ อะไรมาเจอสปาร์ตันหน่อยเฮ้ย อะไร โอ้โหตีโดนเฉย เอา หิวอีกแล้วหิวบ่อยมาก ได้เอาอาหารมาเยอะไหมเนี่ย โอ้โหอาหาร แล้วอยู่2 ชิ้นจะบ้า ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยสปาร์ตัน เฮ้ยน้องยิงมา โอเคเฮ้ยสะท้อนได้ปะสะท้อนได้ ยิงมายิงมา ยิงมายิงมา ยิงมายิงมายิงมา ยิงมายิงมาโอ้โหตั้งแต่มิโลอะไรอะไรก็ดีขึ้นแม่ อ่ะเดี๋ยวเราฟาร์มเอ้ยเรา craft ไอ้เนี่ย มันจะหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา ตีเพิ่มดีกว่าสักหน่อยโอ้โห ดูสภาพ pickaxe เราดูสภาพ pickaxe เรา <laughs> โคตรจะอำนวย โอเคเก็บเก็บลูกธนูได้นี่ อะไร เอาลูกธนูเก็บไม่ได้เหรอ โอ้โหมันจะเก็บได้แต่ก็เก็บไม่ได้นะครับ <laughs> โคตรจะเซ็ง pickaxe เราโอ้โหว่าทำแต่ตอนนี้เรามีหินไหม หินอยู่โอ้โหหน่อยเดียวเอง ไม้ทำตัว craft ก่อน เราต้องต้มในนี้อ่ะเพราะว่าเราไม่มีเหล็กเราไม่มีเหล็กจะทำอ่ะเฮ้อเซ็งจริงเลยอ่ะ พอไปได้ พอไปได้พอไปได้พอไปได้ โอเคพอน่าจะพอนะ พออยู่ นี่ เราต้มในนี้เลย <laughs> ต้มเหล็กในนี้เลยโคตรจะสดจะสดจะใหม่โอเคจะสดจะเซียนจะเนียนเกินไปละ <laughs> ขอฟาร์มถ่านหินสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่พอโอ้โหหมดพอดี ไม่หน่อยแล้วเนี่ยเยอะ โอเคเราขอลงไปสักหน่อย เผื่อเจออะไร ที่มันทางตัน <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยอุตส่าห์ลุ้นโอ้โหทางตันซะงั้น เร็ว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  มันทำไมมันเป็นแต่ทางตันอ่ะอยากไปเจอทางรถไฟใต้ดินเหมือนตอนนั้นอ่ะ <laughs> เราจะได้เจอเพชรได้ง่ายหน่อยแหม ครับหาอะไรโคตรมักง่าย <laughs> พี่เฟรมโคตรมักง่ายครับ <laughs> โอเค เอ๊ะหรือว่าเราจะขุดลงไปอีกไหมขุดลงไปอีกดีไหมเผื่อจะได้เจออะไรดีๆแบบเราจะฟังเสียงดีๆว่าโอเคเราขุดลงไปดีกว่า ผมก็ไม่รู้ตำแหน่งเท่าไหร่นะถึงจะเจอพวกเพชรพวกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามขุดลงไปดู พยายามขุดลงไปดูเอ้ย โอเค เราจะขุดเป็นแบบบันไดบันไดโอเค you know บันได บันไดตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย you know บันไดโอเคนี่ มันจะขึ้นให้เองให้เราอยู่นะครับ นี่ นี่นี่ขุดเข้าไปขุดเข้าไป อย่าเจอลาวานะแบบเสียวลาวามาก อย่าเจอลาวานะเจ้า เฮ้ยเจอดินเฉยโอ้เจอเหล็กละ โอ้ขุดลงมาเรื่อยๆก็ดีนะมันเจอเหล็กด้วยนี่ครับขุดเหล็กก่อนตอนนี้ โอ้ฟาร์มเหล็กรัวๆตอนนี้ <laughs> โคตรฟาร์มเหล็ก นี่ นี่นี่ นี่ แล้วขอขุดลงไปเรื่อยๆอีก สักนิดหน่อยสักนิดจักนิดจักหน่อย จักนิดจักหน่อยแน่ <laughs> เดี๋ยวภาษาอีสานก็มาเว้ย เหล็กอีกแล้วโอ้โหฟาร์มเหล็กรัวๆตอนนี้ เหล็กรัวๆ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 เฮ้ยเฮ้ยเราแบบรวยเหล็กไว้ตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะลึกแล้วนะคือมันไม่เจออะไรแหละ อ๋อเฮ้ยอ๋อขึ้นทางนี้ได้ แล้วก็จะดูเดี๋ยวขอดูองศามันก่อน อันนี้ขุดไป เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ขอโทษด้วยนะครับคุณดูไม่เป็น <laughs> แบบเอาขึ้นมาอย่างดีแบบดูไม่เป็น <laughs> พี่มันเพื่ออะไร เดี๋ยวอ๋อตอนนี้ถ้าเป็นศูนย์นี่มันจะเป็น อะไรปะ เดี๋ยวขอดูศูนย์ก่อนกลัว ผมไม่กล้าขุดลงไปแล้วอ๋อเดี๋ยว ตกเฉย ทำไงดีวะเนี่ยถึงจะขึ้นไปได้ กดยากว่ะ ขึ้นมา คือผมไม่กล้าลงไปแล้วกลัวมันแบบมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างล่างเราแค่นี้ก่อน เดี๋ยวอ๋อทางนี้ จะทำไงวะถึงจะลงไปหาเพชรได้เดี๋ยวอยากเจอเพชรมากตอนเนี้ย เดี๋ยวถ้าน้องคนไหนมีข้อมูลแบบลงไปขุดเพชร ช่วยบอกด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงมากโคตรจะสูงเลยแหละโอเค เดี๋ยวเราขอเอาเหล็กไปดีกว่าแล้วก็วางไว้นี่แหละเผื่อได้ใช้อีกทีในยามภายภาคหน้าโอเค ไปละ วิ่งรัวๆวิ่งรัวๆเดี๋ยว วิ่งรัวๆไว้ เฮ้ยได้ เสียงวัวนี่ไม่ต้องเป็นเสียงวัวบ้านเราแน่ๆเลย <laughs> เดี๋ยวจำทางกลับไม่ได้เดี๋ยวขอปิดไอ้นี่ก่อนมองไม่ค่อยเห็น ทางกลับเราอยู่ไหนวะอ๋อนี่ นี่เป็นบันไดเลยดูดิ ทางกลับเขาทุเรศเลย ดูดิ แบบใครไม่เซียนจริงนี่ขึ้นไม่ได้นะเนี่ยทางกลับเนี่ย ดูดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่โอ้โหขึ้นมาตอนกลางคืนพอดีเฮ้ยเราเอาโล่ไปบู๊ดีกว่าลองโล่ไปบู๊เล่น โอ้โห เมื่อกี้โล่ก็เอาไม่อยู่บอกตรง <laughs> เดี๋ยว ตายเลยเหรอถึงก็ตายเลยเหรอ เมื่อกี้บอกตรงโล่ก็เอาไม่อยู่พูดจริง ดูดิโอ้โหกี่หลุมเนี่ย2หลุม วางตรงของเพียบ ดูดิโอ้โหของก็จัดกระจายคืออะไรวะเนี่ย ทำไมทำอย่างนี้อ่ะเฮ้อ นายทำไมทำที่ปรับสภาพดินเราไปอย่างนี้โอ้โห ก็เกลียดเลยว่า creeper เนี่ยมันแบบมันหน้าด้านไงไม่รู้ มัน <laughs> ทำไมแลหน้าด้านอย่างวะ เดี๋ยวใส่โล่เหมือนเคย ขอใส่ชุดก่อนแป๊บนึงนะครับนี่ขอใส่ชุดแป๊บ เดี๋ยว อ้าว <laughs> รองเท้าเราหาย อ่ะช่างมันเถอะเรารวยรองเท้าอยู่แล้วเรารวยเหล็กอยู่แล้วนี่ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะพี่รวยเหล็กมากอะน้องโอ้โหดูแกะเราดิ จะว่าไป ต้นฟักทองเฮ้ยต้นฟักทองโตแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันจะได้ยินอะไร นะสงสัยคิดไปเอง ไปเข้าบ้านแป๊บ โอเค นอนกันดีกว่า นี่ อ่ะตอนนี้เราก็มีโล่แล้วก็เราก็มีโล่สปาร์ตันแล้วตอนนี้ <laughs> ก็เท่โล่บอกตรงว่าเท่จัดเท่กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้ว อะไรก็เท่หมดแล้วพี่เฟรมมึง <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็ ของใส่แป๊บของใส่แป๊บ โอ้หินเราเยอะมากอ่ะ เนื้อเน่าเอามาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเอากระดูกไปใส่ไอ้นี่ดีกว่า ใส่ อะไรนะ เชื่อมันตอนนี้เชื่อมัน โอเค เนี่ยผงกระดูกเราจะทำเป็นผงกระดูกแล้วก็มันทำให้พืชเจริญเติบโตเร็วขึ้นใช่ปะ จากที่เรารู้มามีน้องๆเขาบอกนี่ เอาไม่ใช่มึงเอาออกไปก่อน เฮ้ย นี่ เอาใส่ไม่ได้ นี่โอ้โหโตโคตรไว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  ไม่ได้ขี้โกงเลยดูดิ นี่ นี่คือปุ๋ยครับนี่คือปุ๋ย นี่ จะได้อีกไหมเอาหมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอ เฮ้ยเราได้ แล้ว โอเค ผมว่าเราจะทำเป็นไอ้นี่ดีไหมทำเป็นแบบ ในบ้านอ่ะเนี่ยผมเคยเห็นอยู่ว่าเขาทำอ่ะเอา torch มาหนึ่งอันแล้วก็ นี่ ชึบอ้าว ไม่ได้เหรอ เนี่ย เฮ้ยได้เว้ย เฮ้ย มันคือ เดี๋ยวเราต้องทำแบบเล็กๆเอ้ย เอาทำไว้บนบ้านดีกว่าน่าจะดูดีกว่าเยอะ ดีตรงกลางเลยโอ้โหโคตรสวยผมว่าต้องสวยแน่ๆเดี๋ยวเราตอนคืน อ่ะโอเคครับไว้สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดให้หมดเลยกระทืบไลค์ด้วยอ่ะก็สำหรับ part นี้ก็ bye bye